ป้าคนสวย คือมาเก่งแท้ เล่นทั้งโทรศัพท์ เล่นทั้งไอแพด ฮะ ไป เร็ว ผู้ใดงาม เชิญค่ะ มาเร็วค่ะ เชิญค่ะ เชิญมาปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ทำอะไร
มาเลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกค่ะ
ทำไมเพิ่นไม่ทำให้แต่เขาทำ
เออ ดีแล้วแหละ ลูกจะได้เป็น อ่ะ ใส่น้ำมัน <laughs> เบิ่งมันเฮ็ดนะ ใส่น้ำมัน เปิดไฟ เปิดไฟ เปิดแก๊ส หัวแก๊สเปิดแล้ว
พอไหม
ใส่อีกค่ะ พอค่ะ เปิดแก๊สค่ะ รอไฟร้อนแป๊บหนึ่งค่ะ ใส่หอมค่ะ ใช่ อันนั้นแหละ เอาแต่หอมนะ ไข่ไม่เอานะ ผัดให้หอมเลย
หอมอยู่แล้ว
เออ ผัดมันจะไหม้ คุเลให้มันหอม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  ได้ที่ยัง ได้ที่แล้ว เอาน้ำตาลมาใส่ น้ำตาลกับผงปรุงรส
เทหมดเลย
เทหมดเลย ผงปรุงรสคือไม่เอามาล่ะ เอาใส่เร็วๆ มันจะไหม้ เอาผงปรุงรสใส่ด้วย
ใครล้างเนี่ย ถ้วยจาน
โอ้ ก็ยังจะถามเนาะ เอาคุเลให้มันเข้ากัน เอามันกระเด็นขึ้นไปทำไมล่ะนะ เอาน้ำใส่เร็วๆ เอาน้ำใส่ น้ำใส่เร็วๆ มันจะไหม้แล้วนะ น้ำใส่ เออ เออ นั่นแหละ เทลงหมด เอาคุเลเร็วๆ คุเล เบาๆ เบาๆ มันกระเด็นหมดแล้วนะ ตามด้วยน้ำมันหอยกับซอสปรุงรส ใส่ลงไป เอาซอสปรุงรสลงไป แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำด้วยลูก นี่เหยาะซีอิ๊วดำ นั่นน่ะ น่ะ น่ะ สีส้มๆ เหลืองๆ เออ นั่นแหละ
ซีอิ๊วหวาน
เออ ก็ซีอิ๊วดำนั่นแหละ อีกนิดนึง อีกนิดนึง พอ อ่ะ คุเลให้มันเข้ากัน ต่อไปเข้ากันแล้ว เอาเส้นลงลูก เอาหยิบเส้นลง
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
เยอะจัง
เออ เราทำมาหมดนั่นแหละ อันนี้ใช้ไฟเบา
ๆ กินทั้งหมู่บ้าน
เออ นี่แหละ กินทั้งหมู่บ้านเราสามคน ทั้งหมู่บ้านเราสามคนนี่แหละ เอาคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ให้เส้นเข้ากับน้ำซอส เส้นเราก็แช่มาแล้วประมาณ 5 นาที
5 วัน
จะมา 5 วันอะไรล่ะวะ 5 วันพอดีเลย มันเปื่อยเป็นโจ๊กพอดีนะ เอาคนไปให้มันเข้ากับน้ำซอส คุเลเสร็จแล้ว เอาถั่วงอกลง
ใส่หมดนี่
เออ ใส่หมดเลย เอาคุเลให้มันเข้ากัน เอาให้มันเข้ากันเลยนะ คุเลมันเข้ากันแล้วหรือเปล่า
เข้าแล้ว
เอาใส่ไข่ของเราแบบนี้นะ เอาไข่มาเทใส่ แล้วก็คุเลกันเลยนะ คุเลให้เข้ากันเลย ไหนดูซิ โอ้ น่ากินจังเลยอ่ะ ฝีมือใครนะ แล้วเขาก็จะซิมฝีมือเจ้าของ ซิมฝีมือตัวเอง
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อย ทำให้กินอีกนะ
อร่อยไหมลูก ตอบมาสิ อร่อยไหม ไม่ตอบแสดงว่าไม่อร่อย อันเด็กบ่แซ่บอีหลี ฝีมือลูกอร่อยไหม
ไม่ ท่านบอกแซ่บ ลูกบอกให้กินอีก ลูกก็บอกว่าแซ่บ ลูก
เหรอลูก เหรอลูก จริงเหรอลูก มันไม่จริงนะลูก
แม่ อร่อยไหมส้มตำ
อร่อย
แม่กินอีก
มันไม่สู้ตำลาวหรอก
ผัดไทยก็อร่อย ทำให้กินอีกนะ
จะกินนะนี่
เอาหยัง
ตำแคบหมู
โอ้
ตำกุ้ง
คือบ่เว้ามาเมื่อกี้นี่ สิได้ซื้อมาจักสามสี่ถุง มาตำกินยามแลงเฮา
รู้ไหมว่า
เต็มปากกันยังเว้า
ไม่ได้หรอก พรุ่งนี้ค่อยกิน
พรุ่งนี้ไม่รู้
กลับทำงาน
ลูกไปโรงเรียน
ก็กลับมากินข้าวบ้าน
มันเกี่ยวอะไรกับเจ้า เนาะลูกเนาะ กินส่ำนี้แหละ มื้อนี้อย่ากินหลาย ลูกก็สิซวบคำใหญ่ๆ โตๆ อ้ำ เคี้ยวอะบุยอะบุยแซ่บ
ยอมรับความจริงไม่ได้ว่าตัวเองกินเยอะ
เฮ้ย ไม่ใช่หรอก ไหนตอนแรกบอกทำมากินทั้งหมู่บ้านเลยไง หมู่บ้านสามคน
ก็เขากินน้อย เพื่อนน่ะกินเยอะ
จริงเลย กินน้อยน่ะ
เออ
ไม่จริงเลย ใส่ร้ายจริงๆ เลย
เป็นยังไง กินหมดแล้วใช่ไหม
ไม่จริงเลย
กินเนาะ
เบิ่งสองถาดนี่สองคนนี่กิน
แอบหลังกล้องปุ๊บ ปึ๊บ
เออ
สองคนนี่กินเบิ่ง
ดูเรากิน เรากินนิดแป๊บเดียวเอง เรากินนิดเดียว
เออ กินแป๊บเดียวจนหมดถาดเปล่า
ไปยิน พอไปยินวางกล้องปุ๊บ
ใช่
ไม่จริงหรอก ดูสินะ สองคนนี่กินนะ หมดทุกสิ่งทุกอย่าง